รอดอยู่แปลว่า เอ้ย เอ้า
เอ้า
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง IngJueDGT Gaming วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map Squid Game วันนี้เราจะมาเอาชนะ ไอ้ Dark Side โอเคไป
สามสิบวิ
เฮ้ย teleport ดีไม่เข้า
เวน
พร้อมยัง เข้าไปก่อน ตอนนี้นะฮะ คนเต็ม map เลยนะฮะ น่าจะมีร้อยกว่าคน ตอนนี้ลดไปอีกร้อยหนึ่ง น่าจะเหลือแค่เจ็ดสิบกว่าคน
เย่
เราต้องรอนะฮะ ท่านผู้ชม <coughs> ไอ้หน้าดำนี่ใครเนี่ย
ไหนอะ
ไอ้หน้าดำ สนับสนุนเข้าดิสผมมาได้นะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป เข้ามาแล้ว เฮ้ย รอบนี้เข้าได้ เฮ้ย ผมกลายเป็นอะไรเนี่ย
ทั้งมัน
รอบแรกเป็น A E I O U หยุดนะฮะ นี่ฮะ อยู่ในห้องมืดมืด
ผมแปะไว้ทุกด้านเลย
ใครอยากเข้าดิสนะฮะ ลิงก์ใต้คลิปครับ
เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ด้วย
แล้วก็แฟนเพจผมอยู่ใต้คลิปนี้แหละ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้
ทั้งหมดเลยเพจผมด้วย
ไม่ให้
ดิดด้วยดิดด้วย
เอ
แปะดิดให้
อ
ขวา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 
โอเค ขวามุมเดิม แจ๋วแจ๋ว
Today we will be playing red light, green light. When it says green light, you can walk.
โอเค
When it says red light, stop.
โอเค
If your movement is defective after
กินไร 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 เฮ้ย
เจ็บ
เดินต่อได้เฉย เล่นอะไร แบบนี้ผมไม่พลาดแน่นอน ไม่เคยตายแบบนี้นอกจากไอ้หมิง ไอ้หมิงแพ้ตลอด
ที่ ไม่โอเค
ผมบอกแล้วผมไม่เคยพลาด
ฟังฟังฟัง แต่คือ
ไม่ใช่ตายก่อนเข้าเส้นชัย เฮ้ย ไอ้ดาร์กไซด์แอบเดิน
ไม่ใช่
อะไรวะ
ได้ยินเสียงปืน
อุ้ยท่านผู้ชม อันนี้อะไรเนี่ย
ได้ยินเสียงปืนเมื่อกี้
ได้ยินเสียงปืนแล้วเดิน จะเหมือนทุกคนเลย
เออ
มาเราก็จะไปเลือกกันเลย อาจจะเลือกไม่ได้แหละ น่าจะแรนดอมเอาอะ
แป๊บหนึ่งนะโอเค gaming software ช่วยด้วยปรับ ดี พี ไอ แป๊บหนึ่งไม่มีคนก งนะ
In this game, you'll be making cookies.
เอากูยังเดินอยู่เลย โอ้โหเหลือ
Use your toothpick to carve out your cookie without breaking it.
โคตรเยอะ เฮ้ย น่าจะรอดว่ะ
Breaking your cookie will get you eliminated.
รอบเนี้ย น่าจะชนะ
แรกอะ
มา
Cookie within a timer to complete.
โอ้โหดาว ง่ายๆอ่ะน้องๆ
สามเหลี่ยม
โอ้ยสามเหลี่ยมง่ายๆ โคตรง่าย อุ้ย <laughs> ผมพูดอะไรไป นี่เรียบร้อยละ ผมชนะแล้วเนี่ย อุ้ย ตาย ไปแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยจะตก อันนี้เป็นด่านชักเยอร์ผมจะไม่อยู่กับผู้หญิงแน่นอน
อะเยอะ เออถูกต้องพูดถูก
We will be playing checkerboard.
เฮ้ย ดาร์กไซด์อยู่ฝั่ง เฮ้ย อยู่อยู่ฝั่งเดียวกันเอ
เราอยู่ฝั่งเดียวกันฝั่งเดียวกัน
อ ฝั่ง ฝั่งเดียวกัน
Order to advance.
ใครได้เปรียบอ่ะ นี่อยู่ใกล้กัน
ตบตบ
อุ้ยแหลก สีเขียว
ขอโทษได้สีแดง
สีเขียว สีเขียว
สี
อุ้ยอุ้ยเรา เรา เรา เราไม่ดีละ
เราต้องเฮ้ยมาแล้วเรามา
เฮ้ย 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 รอด ต้องรอด
รอดอยู่
รอดอยู่แปลว่า เอ้ย เอ้า
เอ้า
โอเค ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะตัดไปช่วงที่เราถึงเมื่อกี้เลย ชักกะเยอะ มาแล้วครับท่านผู้ชม เราถึงด่านที่เราแพ้เมื่อกี้แล้วนะครับ ผมจะรอดูว่าจะชนะหรือแพ้
We will be
ผมรู้อ่ะนะ ลองดู <laughs> สรุปว่าแพ้อะไรแบบนี้
สรุปว่าผมลืมกดอัดคลิป
The other team over the edge in order to advance.
<laughs> กูอัดไว้ อ๋ออัดละ
เฮ้ยอยู่ฝั่งเดียวกันไหมอยู่ฝั่งเดียวกันอยู่หลังกัน
เหมือนเดิม นี่ เอาศูนย์
อ่ะ
รอบนี้มันเสียเปรียบมากเลย เอาศูนย์อย่างเดียวเลยอ่ะ
เอ้าโหน่ะ
เอายี่สิบ ต้องกดเลยไปอีกต้องกดเลยไปอีก
ต้องเลย โทษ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 ที
กูอีกแล้ว
ต้องกดเลยก็ศูนย์
ต้องเป๊ะ ต้องเป๊ะ
แพ้
เฮ้ย เฮ้ย ชนะ เฮ้ย ตก ตก จะ จะตกเอา
เออเออ
ไม่รู้
ไม่กล้าว่ะตรงกันกล้าว่ะ
ไปดีครับ ไปดีครับ นำ นำ
คีย์บอร์ด
เราก็ เราก็กินขนมก่อนนะ
ถ้าเราได้คู่กันนะถ้าเราได้เอ้ยเอ้ยคีย์บอร์ดค้างคีย์บอร์ดค้าง
Today,
ไม
Playing marbles with your partner.
แล้วทำไมมันต้องอยู่ตรง
To win, knock out
นี้
ไปสิ
เฮ้ยไอ้นี่ทำไม่เป็น
ให้ยิงให้ลูกแก้วมันออกก่อน
ใช่ต้องเอา
No one has won
มอง
ลูกแก้วออก
round.
ต้องเอาออกต้องเอา
Whoever has the most marbles will win. Refusing to play will get you eliminated.
ไม่รู้อะ
ตามผมก่อนนะ เออเรียบร้อยหนึ่งแล้ว
มันยิงไม่เป็น มันแพ้แน่
เฮ้ยเฮ้ยชนะแล้ว
มันเห็นคน
ชนะแล้ว คุณก็ยังต้องยิงอีกเหรอ ใครที่หนึ่งบอกสิ โอ้ยง่ายๆอ่ะด่านเนี้ย
ปล่อยคนอื่นเลยดีกว่า
Must cross the glass bridge to win this game. One of the glass panes on each side will be made of tempered glass, while the others will not.
ช่วยหน่อยดิ
Bridge in time, you will be eliminated.
ด้านซ้าย ซ้ายหรือขวาวะ ดึงออกดิ โอเคขวา ขวา
เบาเบาอย่าอย่าอย่าเลย
ขวา ไม่รู้อ่ะท่านผู้ชมเอ้ย <laughs> เกือบตก อ้าว มองผิด โอเค เข้าใจละ มันก็ไม่แตกต่างกัน
เกือบเหลือง
เอาไหนดีวะ เสียงดวง มึงไปก่อนเลย ขวา ขวา
มันดูยังไงอะทุกคนบอกใครรู้ไม่บอกแหละ
โอเค ขวาแหละอุ้ย
เอ้าร่วงกันเต็มเลย
ไหนวะ
ต่อไปน่าจะขวา
เฮ้ย เฮ้ย ซ้าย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 อันนี้รู้แล้ว เห็นแสงสีเขียว
ดิโดดก่อนเลยโดดก่อนเลย ขวาต่อไปขวาเห็นเห็นแล้วต่อไปขวา ต่อไปขวาเห็นแล้ว
โอ้ย โอ้ย
เสียวจัดเลยอ่ะ
ยูโกก่อนดิ เฮ้ย ซ้าย
ซ้าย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 
เหมือนมันมีใบ
ระวังระวัง มันมีใบอยู่
อืม อันนั้นซ้าย
ไอ้ด้านซ้าย
โอเค
ขอบคุณ
เฮ้ย อะไร ไอ้ยอม
ชนะแล้วชนะแล้ว
ผมแพ้ท่านผู้ชม ผมเสียสละให้น้อง
ชนะหนึ่งอ่ะ
ไอ้หมิงได้สองพันแปด โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกด like กด share กด subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Pussy, you sour. Never giving credit where it's due, cause you don't like pussy in power. Venom.